สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับไปในช่วงแรกของมื้อวันที่10เดือนพฤษภาคมค่ะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ยาเทวดานะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอา ครูจันทรเล่าเอาของมาให้ปูนะคะพร้อมบอก3โตเม็ดเดียวในคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางของปู่ยาเทวดานะคะครูจันทรค่ะมื้อนี้สิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันนมัสการนะคะ
เออเจริญพรเด้อเบิ่งแล้วรวย456รวย channel ของเรื่องมาลัดพลสลัด เป็นกับทั่วประเทศเด้อ
ค่ะปู่กราบนมัสการปู่ค่ะปู่ค่ะ
เออ
ใกล้มือแล้วก็เลยมาถามข่าวขามข่าวเบิ่งเด้อค่ะปู่
โอ้ทำข้าวทำข้าวเนี่ย
ค่ะ
ก็มีแต่ฝันนั่นแหล้วไม่ทันมีผู้ใดเอาหยังมาเฮ็ดอยู่
ค่ะปู่
เออ ฝัน
ค่ะ
เออ
ฝันครูจันทรติค่ะปู่
กูจะทอดมาความฝัน
ค่ะ
เรามาเรา เอาปลาไอ้เนี่ย
ค่ะ
ปลาว่า ปลาคอไหม
ค่ะ
ปลาคอ ได้สองตัว เอาสองตัว
ค่ะ
เอาไปใส่เบ็ดเขาเขียวงามปีนี้เขางามมาท่านเราว่าเขาได้
อืม
หลายดอกปีนี้เขาดีเว้ย
ค่ะ
เราจมไปเราว่าเป็นพ่อโก้ก็กิน กินน้ำกินยากิน ยังไงวันน่ะดีปีนี้ดีเพราะ
อืม
เขาดีครับเขางาม ใจหลายอยู่บ่หลายเขา เอาสองตัว ซ้ำเขียนเกี่ยวเขานี่ละ
ปลาข้อติค่ะปู่
ประคอสองตัว
ค่ะ
เลยว่าคือว่า ได้ถามเราคือว่าฝันแต่ก่อนพ้นสิตีแปดแปดเนาะ
<laughs>
เออ
ค่ะ
หัวก็สิมาบอกเราว่า ปลา ก็เลยเตียว ถามเราล่ะถ้าว่าตีตัวไหนเราตีตัวเดียวเนี่ย
ค่ะ
คู่เดียวเลย
ค่ะ
สอง เราตีเอา สามเนี่ยสาม
ค่ะ
สองเราว่าสองน่ะเลยว่าบ่มักสองเลยเอาสามนะ สอง 278แล้วว่ะ
278ว่าติคะ
เออ 278
โอ้ยแล้วอันปู่ฝันมื้อใดนี่คะนี่
ว่าเขาฝันเมื่อคืนว่าน
ขึ้นว่านเอาปู่รูปว่านี่อันนี้ ออกเล่า3ตัวเลยนี่นะคะปู่นี่
เนี่ย
3ตัวเลยนะคะปู่
ออกเมื่อใดบุญบ่ฮู้จักหรอก
มื้อวันพุธนี่ล่ะค่ะปู่
ฝันเมื่อคืนนี่คืนว่าน
โอ้ขึ้นว่าน ขึ้นว่านก็สิเป็นมื้อวันพฤหัส หรือว่าวันศุกร์วันศุกร์
จักจักแล้ว
ค่ะปู่นี่มันออกมื้อวันพุธนี่3ตัวเลยล่ะค่ะปู่ออกตำแหน่งนี่ล่ะค่ะปู่ ค่ะ
โอ้สิออกลาวนำบ่สิออกไทยพี่ล่ะเพิ่นว่าสองตัวไหมปลาสองตัว
ค่ะ
7278แล้วว่าแต่ว่าหันมามักสองหน้ามักสามมันเลยว่าสาม ก็เลยตีมั่วไปของเราได้ตี387ไปจังซั่นนี่
387ว่าติค่ะปู่
ตีไปซั่นแต่ว่าเราว่า278
ค่ะ
278 278แล้วนั่นล่ะ
ค่ะ
กูตี เข้าไปนั่นไปสวดนั่น ไปสวดอันเอาบุญเฮียนเขาเจ้า
ค่ะ
เอาบุญเฮียนอยู่เมื่อวานยามเว้นนะ
ค่ะ
ฉันบ่ได้ถ่ายเพราะว่าข้าแต่สิน้ำมนต์อยู่เลยบ่ได้ถ่าย
ค่ะ
ตั้งอันตัวตั้งตัวนี้เฮ็ดบ่เป็นแหมตัวที่สิส่งไปให้แหม ซื้อเคียงใหม่เด้โทรศัพท์มันเลยเฮ็ดบ่เป็น
ค่ะปู่
ก็เลยบ่ได้ถ่ายแต่ว่าเห็นเป็นมังกร เกี่ยวอยู่มังกร
ค่ะ
เป็นหางเป็นตีนเป็นหงอนเป็นหยังพุ่นละ
ค่ะ
น้ำมนต์อยู่ทุ่งนาเพิ่นบุญเพิ่นเอาบุญเฮียนอยู่เพิ่นมาเฮ็ดอยู่ทุ่งนาเนาะ
ค่ะ
คนมาอยู่ในบ้านนี่ผู้มือมาอยู่ทุ่งนี่
แม่นล่ะค่ะปู่
ก็เลย ไปเฮ็ดให้เพิ่นแล้ว บาดนี้มันกอดเลขไว้หั่นล่ะบ่กอดบักงามเลยเนี่ย
ค่ะ
79แล้ว
อันนี้เลขขันน้ำมนต์นะคะ
เนี่ย79กอดไว้ ยืนอยู่กลางๆเลย
ค่ะ
79ยามมื้อเช้านี่ไปเฮ็ดอยู่วัดหลวงปู่ดำนี่ ได้ 64
ค่ะ ขันน้ำมนต์2ขันว่าติค่ะปู่
สองขันสองยามเช้าสันอยู่พุ่นยามเพี้ยนมาสันอยู่บ้านหนองย่าง
ค่ะ
แต่มานำคนละบ้านนะเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สันสองหม่องได้
ค่ะ
สองอย่าง
ค่ะ
ที่น้ำมนต์ก็เลยเห็น64ละ
ค่ะ
มันเป็นเลข4ไทยเหรอ
ค่ะปู่
น้ำมนต์แต่มันสิไปดอกมันงามเนาะ กับครูจันทรล่ะ
ค่ะ
วัดครูจันทรเพิ่นก็
เอาวันนี้ปู่ฝันเห็นปลา2เที่ยแล้วบ่แม่นบ่คะที่เราเอาปลามาให้แม่นแม่น ก่อนหน้านี้เราอันปู่ก็ฝัน ว่าเราเอาปลามาให้บ่คะปู่คะ
เออ ฝันว่าปลาเนาะ
ค่ะปู่
เราว่า7อัน278เราว่าสิล่ะ
จ้าปู่
ว่าสองตัวเราว่า
ค่ะ
อันปูนมักตีเพี้ยนว่า387ไปงั้นน่ะปูมักเพี้ยนเนาะ
ค่ะ
ตัวเดียวนะแต่ว่าเปลี่ยน ตีตัวของเราแล้วเราบอก
ค่ะปู่
แต่ว่าน้ำมันต์งามครับอยู่ดอก79 ที่มีล่างน่ะมันมีสองตัวนะ
ค่ะ ค่ะปู่
นี่ก็ลิ้นปอกปอกแป๊กลิ้นนี่ควายลิ้นมาแห้งดอก
อ่าค่ะ
มันมือเรียนมาเห็นแดดพุ่น
ค่ะปู่คือกันแต่ว่าบ้านข้างในมีแดดแล้วเด้อค่ะมันตกอัน ช่วง6 โมง ถึงประมาณ9 โมง10 โมงนี่แหละค่ะปู่
แต่ว่าหมองอื่นข้าวนี่โอ้ยแห้งทั้งลมทั้งหยังแต่ว่าสารคามบ่ปานใดดอก
ค่ะ
มันมีลม
เขาข่าวว่าอันสิมีพายุให้ระวัง3จังหวัดจักจังหวัดใดบุเขาน้อยก็บ่ได้เบิ่งนะคะปู่ ค่ะ
ว่า ก็อีสานเฮานี่ก็มีเขาว่าสิพายุเข้า
ค่ะ
จากวันที่10ไปถึงวันที่14ว่าเขาว่า
อืมอันปีกายนี่อันเขื่อนอิหยังก่อนคะอยู่สารคามที่ว่าปู่ว่าเขื่อนแตกอะนะอยู่สารคามน่ะ
เออเขื่อน อีหยังบ่เขื่อน จำชื่อบ่ได้แล้ว
ค่ะ
<laughs> อยู่บ่อระบือล่ะอยู่บ่อระบือ
ค่ะ อาค่ะแม่นๆค่ะปู่ค่ะ
โอ้เฮ็ดกันเฮ็ดกัน ลามีความสุขความเจริญ รุ่งเรืองไพศาลอยู่มีกิน <laughs> ก็ให้ สุขภาพแข็งแรงละผู้ใดก็ได้
ค่ะ
บ่มี ความทุกข์หายใจพุทโธพุทโธเบิ่งอยู่สมัยสมัยมันอันตรายฟ้าบ่ขึ้นแฮงๆเป็นตาย้านอิหยังนี่
อุ๊ยมื้อเช้านี้ก็เป็นตาย้านเลยค่ะปู่หมาจนบ่กล้าอยู่ข้างนอก
เออนั่นแหละมันพึมพึมพึมโอ้ยฮ้องว่าซั่น
ค่ะ
สมัยนี้มันคือสมัยแต่ก่อนเนี่ย
ค่ะ
อยากลงแสก็ลงอยากคุยลงขั้วลงกล้วยก็ลงไหม
อันมื้อข้าวมื้อแลงนางขวัญเฮือใดที่อั่นฟ้าลงหั้นน่ะค่ะปู่ เห็นเขาเจ้าเอาลงมาให้เบิ่งอยู่
เออ เออนั่นล่ะ
ค่ะ
เคยเปิดไปพ้ออยู่
ค่ะปู่
เพราะอันตรายก็สุขภาพแข็งแรงครับ รักษา ชีวิตเจ้าของล่ะอยู่เย็นเป็นสุขให้สุขๆมันมาวันที่16มันวะ
แม่นค่ะปู่คะ16พฤษภาคมค่ะ
เฮ้ย16นี่เอาตัวนี้ลงให้ปูเนี่ยปูมักตัวนี้ไหม
ตัวใดค่ะปู่คะ
มันออก06กันวะ
ค่ะ
ล่างมันหันสิ
แม่นค่ะ
โอ้เกิด16ตัวบัดนี้
16ว่าติค่ะปู่
ปูมัก16ไป
ค่ะ
มักก็มักเลขไตมันซื้อดอกศูนย์แล้วก็หนึ่งอยู่ที่ไหม
ค่ะ ค่ะบ่แน่เดะเนาะค่ะปู่
มันเป็นเนี่ย มันมักเป็นเนี่ย
มักเป็นนั่นแหล้วค่ะปู่
อืม ทางเที่ยนี่ออก38ตัวเก่าจังซี่ก็ออกได้ออกตัวหน้าหมดเลขคู่หมื่นบ่
ค่ะ
แน่นอนดอกคู่หมื่น
ค่ะปู่
บ่มีหาว่า ให้สุขๆมันมาทุกผู้ทุกคนล่ะให้ร่ำให้รวยในศึกรางวัลที่หนึ่งเด้อผู้ใดก็ได้
ค่ะ
เอาสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
แอดมินก็เดินทางปลอดภัย
ค่ะปู่
เอาเดินพรเดินพร
ค่ะขอบคุณปู่ค่ะ
เดินพร
กราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ
พร
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทาง จากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะเอาครูจันทรนะคะแล้วก็เอาปลามาให้ปูนะคะเอาปลามาให้2ตัววันนี้เราเอาปลามาให้ปู2เที่ยแล้วเด้อพี่น้อง ครูจันทรเราเอาปลามาให้2ตัวนะคะเราก็บอก3ตัวเม็ดเดียวก็คือ278นะคะพี่น้องคะ278บัดนี้ปูแล้วก็มาเพิ่มหลักร้อยนะคะปูแล้วก็มาเพิ่มหลักร้อยแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งหลัก10กับหลักหน่วยนะคะปูแล้วก็ให้มา387นะคะพี่น้องคะเลขขันน้ำมนต์นะคะปูนำมาฝากมี2ขัน79กับ64ค่ะงวดนี้ปูละมัก16นะคะพี่น้องคะเอาจังไดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะแล้วก็ครูจันทรเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่ยาเทวดาแรงนี้นะคะพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดค่ะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดกสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี